ต้องบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์ Tensor Ring นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ว้าวมากนะครับสำหรับคนที่นั่งสมาธิเป็นประจำนะครับ จะมาบอกว่าหลังจากที่ สอง วันเนี่ยที่ได้ Tensor Ring เนี่ยมาจากเว็บนะครับก็คือในใน ที ที แล้วกันเนอะนะครับที่ได้ติดตามเรื่องราวนะครับเอ่อในรายการ I Know You Know นะครับของพีททองเจือนะครับแล้วก็อาจารย์อาจารย์นุกนะครับ ถ้าอาจารย์นุกนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ของทางอาจารย์นุกนะครับแต่ได้มาในส่วนของช่างเบิร์ดนะครับก็เลยขอให้เครดิตหน่อยนะครับ ดียังไงนะครับดีตรงที่ว่าถ้าคนนั่งสมาธินะครับที่เคยจับพลังงานด้วยพระเครื่องนะครับหินพลังงานนะครับ เอ่อแล้วนั่งสมาธินะครับกับใช้ Tensor Ring นะครับในการจับพลังงานนะครับความแตกต่างเมื่อวันแรกนะครับ คนที่มีความ รู้สึกนะครับในการนั่งสมาธิแล้วนะครับเข้าไปเห็นในมิตินะครับเช่นเป็นพวกรูหนอนทางเดินจักรวาลนะครับเห็นดวงดาวเห็นแสงขาวเห็นแสงสีทองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยแสงพวกนี้เห็นแป๊บๆแล้วมันก็จะหลุดจะไม่ค่อยได้อยู่นาน หลังจากที่ไม่เคยเชื่อนะครับเราก็ได้เขาเรียกว่าเอ่อ Tensor Ring ตรงนี้ออกมานะครับ มีความรู้สึกว่าสัญญาณในแง่ของการเดินทางไปในทางจักรวาลนะชัดขึ้นอยู่ได้นานขึ้นนะครับเห็นแสงสีนะครับเห็นคลื่นนะครับคลื่นของจักรวาลนะครับเห็นในส่วนของ เขาเรียกว่าภาพในมิติที่เรากำลังเคลื่อนหรือเดินทางในรูหนอนนะได้นานขึ้นนะครับ แนะนำว่านะครับไม่ต้องเชื่อเพราะว่าถ้าเกิดเชื่อแล้วเนี่ยแล้วไปหาซื้อเนี่ยมันเหมือนกับว่าตอนนี้ช่างแต่ละคนเนี่ยงานนะครับแทบจะไม่ได้สั่งแล้วก็ได้เลยตอนนี้นะครับก็ไปสั่งนะครับของทางด้านช่างเอกนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของเอ่อช่างนุที่เขา refer กันยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ ถือว่าเป็นของดีนะครับสำหรับคนที่สายนั่งสมาธินะครับซึ่งพี่อ้วนเองเนี่ยเป็นสายนั่งสมาธิมาเกือบจะสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งนี้นะครับก็คือ Tensor Ring นะครับ นอนนะครับเออเขาบอกว่าเรื่องของการนอนนอนอาจจะแบบใช้ระยะเวลาไม่เยอะมากแต่ อิ่มเต็มที่อันนี้เรื่องจริงครับ confirm ได้เลยนะครับ สำหรับ Tensor Ring ชุดนี้นะครับขอบคุณช่างเบิร์ดนะครับที่เออเราได้มาเดี๋ยวรอของช่างเอกนะครับไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ถ้าเกิดได้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวให้อีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้สร้างนะครับขอบคุณมากสำหรับการมาเผย